ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Stock Insider ค่ะ วันนี้จะพามาเรียนรู้ต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของ Mindset กันไปเรียบร้อยแล้วกับคุณนิพนธ์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ จะมาพูดคุย Mindset เกี่ยวกับการลงทุนในตลาด TFEX นะคะ จะแตกต่างกับ Mindset ที่จะต้องลงทุนในตลาดหุ้นแบบไหนนะคะ ช่วงนี้พูดคุยกันค่ะ กับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เรานั่งอยู่ในห้องทำงานของคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Mindset ของตลาดหุ้นกับ Mindset ของ TFEX ทำไมจะต้องแตกต่างกันด้วยอะคะ
อ่าเป็นคือหุ้นเนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับการลงทุนแต่
ค่ะ
TFEX เนี่ยนะครับมันถูกออกแบบมาสำหรับเป็นการป้องกันการลดลงของราคาทรัพย์สิน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมี mindset ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
นะครับในตลาดหุ้นเนี่ยถ้าพูดถึงการลงทุนก็คือทุกคนมาลงทุนนะครับ
ค่ะ
แต่ใน TFEX อ่ะมันมีคนอยู่สี่กลุ่มนะฮะบางคนก็คือ
คือ กลุ่มไหนบ้างคะ
อ่าคือคือคนที่ใช้ TFEX เป็นตามเครื่องมือที่ออกแบบมา
ค่ะ
คือเอาไว้ hedging
ค่ะ
hedging ก็คือว่า
ป้องกันความเสี่ยงแบบนั้น
การลงของราคาทรัพย์สินโดยไม่ต้องขายทรัพย์สินอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกองทุนที่กองทุนใหญ่ๆรู้หุ้นจะลงก็
ค่ะ ค่ะ
short TFEX
ค่ะ
นะครับเพื่อที่เมื่อราคาหุ้นลงไปก็ได้กำไรจากการ short อันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการของของ
ค่ะ
future คือตัว TFEX เนี่ยเอาแบบมาแบบนั้นนะครับแต่เขาจะมีคนบางกลุ่มนะครับถามว่าผู้ที่
ค่ะ ค่ะ
hedging จะทำคู่กับใครก็ต้องทำกับคนที่เข้ามาเล่นเก็งกำไร
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างนักลงทุนรายย่อยเนี่ย
อืม
ถ้าหุ้นจะลงเนี่ยไม่ต้องไป hedging
ค่ะ
ขายหุ้นหมดเลย
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีกลุ่มเนี่ยกลุ่มนักลงทุนที่ไม่จำเป็นต้อง hedge เนี่ยก็จะเข้ามาเก็งกำไร
ค่ะ อืม
นะครับมันถึงจะมีคู่ match เนี่ยฮะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ต้องมีผู้ชนะกับผู้รอดในตลาด
อ่ามี
แล้วก็ผู้แพ้นะคะ
อ่าใช่มันอาจจะไม่รู้ว่าใคร loss ใครแพ้แต่มันต้องมีคู่คู่
ค่ะ
match เพราะว่าอ่ามันเป็น zero sum game
ค่ะ
TFEX เป็น zero sum game คือมีคนหนึ่งได้ประโยชน์มีคนหนึ่งเสียประโยชน์
ค่ะ
มีคนหนึ่งต้องการที่จะ protect การลงราคาของทรัพย์สินมีคนก็ต้องมีความเชื่อนะครับว่าต้องการเข้ามาเก็งกำไร
ค่ะ ค่ะ
ในในตัวของในราคาของตัวการขึ้นลงของราคาหุ้นนะครับของ
ค่ะ
TFEX ก็คือเซ็ตห้าสิบ
อืม
นะครับมันก็จะมีมีคนเข้ามาในตลาดแล้วจะมีพวก arbitrager นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีมี market maker นะฮะมันมีคนหลายกลุ่มนะฮะ
ค่ะ อืม
เข้ามาทำหน้าที่ต่างกัน market maker ก็คือทำให้มันมีสภาพคล่อง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปมอง TFEX อ่ะเหมือนกับหุ้นไม่ได้เพราะหุ้นก็คือซื้อแล้วขาย
อืม ค่ะ
กำไรแต่ TFEX ไม่ใช่ short แล้วลงมา long ก็กำไร
ค่ะ ค่ะ ก็คือขาลง
long แล้วขึ้นไป short ก็คือกำไร
ค่ะ
บางคนก็คือ short แล้วลงมาคือเท่าทุนไม่ถึงพวก
ค่ะ
hedging ก็จะเท่าทุน
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ฟังดูแต่ละกลุ่มก็รู้สึกจะไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าไอ้ mindset มันคืออะไรมันคือความเชื่อ
สำหรับเราจะต้องไปสู้ ค่ะ
นะครับความเชื่อหรือความคิดนะครับที่มีผลส่งผลถึงพฤติกรรมหรือทัศนคตินะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กับการที่เราจะไปลงทุนเนี่ย
ค่ะ
กับการที่เราจะไปเล่น TFEX เนี่ยถ้าเรามีความเชื่อในผิด
ค่ะ
เราก็ไปลงทุนมันก็คือผิด
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า TFEX เนี่ยมันมีอะไรที่ที่ทำให้เราเข้าใจผิดหลายอย่างนะเราเข้าใจว่าเราเป็นนักลงทุนรายย่อยนะฮะเราคงพูดถึงรายย่อยมากกว่านะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเราจะใช้ TFEX เป็นเครื่องมือ hedging มันเข้าใจผิดเลยอะ
อืม
เราไม่จำเป็นต้อง hedging นะครับเมื่อหุ้นจะลง เราง่ายที่สุดคือขายหุ้นทั้งหมดนะครับแล้วอยู่เฉยๆก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่สถาบันเนี่ยเขาถือหุ้นมันเป็นแสนแสนล้าน
ค่ะ
เขาไม่สามารถที่จะขายหุ้นทั้งหมดหรอกเพราะตลาดมันพัง
อืม
นะครับสองก็คือเขาเสียหายเองจากการที่เขาขายทรัพย์สินส่วนใหญ่ไม่ได้
ค่ะ
นะครับอันนี้เราต้องเราต้องมี mindset ที่ถูกต้องก่อนเพราะ mindset มันคืออะไรมันคือมันคือความคิดของเราอะ
ค่ะ
สิ่งที่เราคิดหรือความเชื่อของเราอะถ้าเรารู้มาผิดเชื่อผิดผิดแล้วเราลงไปทุนในตลาดหุ้นมันก็คือผิด
ค่ะ
เพราะมัน mindset ของ TFEX คือคุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใครไง
อืม
คุณกำลังจะทำอะไรกับ TFEX
ค่ะ
คุณเป็น speculator แน่นอน
อืม
นะครับภาพที่มาชัดอีกก็คือวันนี้นะครับ TFEX มันถูกออกแบบมันเป็นเครื่องมือสำหรับ hedge นะครับแต่เราเห็นนะครับฝรั่งเข้ามา ในบ้านเรา
ค่ะ
ก่อนที่ฝรั่งจะซื้อหุ้น long future นะครับก่อนที่ฝรั่งจะขายหุ้น short future เห็นไหมครับ TFEX อ่ะมันถูกเอามาเป็นเครื่องมือสำหรับเก็งกำไรไม่ใช่เฉพาะนักลงทุนรายย่อยละหมายถึงนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยที่เป็นพวก speculator ก็ใช้เหมือนกัน
นอกจากจะ hedging แล้วยังเก็งกำไรด้วย
ใช่ เป็นเก็งกำไรเพื่อเพิ่มค่านะครับการขึ้นของราคาราคาทรัพย์สินอีก
อ๋อ หลายหลายต่อซ้ำซ้อนเหมือนกันนะคะ
นะครับ แล้วเวลาลงก็ short future เนี่ยเพื่อเพื่อทำอะไรเพื่อเล่นขาลงเพื่อเพิ่มค่าการลงของราคาทรัพย์สินได้ได้ประโยชน์สองต่อ
ค่ะ อืม อืม
คือการ short future แล้วก็เอาหุ้นมาทุบลงไปอีกเห็นไหมครับ
ค่ะ
แสดงว่า ถ้าเราเข้ามาแบบซื่อๆแล้วเข้าใจว่าอ๋อ TFEX มันเอาไว้ hedge เนี่ยเราผิดพลาดแน่นอนละในการที่จะเข้ามาใช้
ค่ะ อืม
TFEX เป็นเครื่องมือ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้เรื่อง mindset ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ให้เหมาะสมกับการลงทุนแบบ
ครับ
TFEX นะคะ
ใช่
เราควรจะต้องมี mindset ยังไงอะคะ
เราก็ต้องมีความเชื่อที่ถูกก่อนนะครับก่อนอื่นเรารู้ละเมื่อกี้เรารู้ว่า
ค่ะ
TFEX มันคืออะไร แล้วเราเนี่ยเป็นใคร
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราพูดถึงสถาบันในประเทศนะครับอันนี้เขาใช้ hedging
ค่ะ
hedging ก็คืออย่าง prop trade เนี่ยเขาใช้ hedging เวลาเขาซื้อหุ้นเขาจะ short future เพื่อเพราะเขาเขาเป็น
ค่ะ
market maker เขาก็ไม่ต้องการที่จะกำไรเท่ากับศูนย์นี่ฮะเพราะฉะนั้นเวลาเวลาเขาเขาอ่าเขา
ค่ะ
short future เขาซื้อหุ้นนะครับเวลาเขา long future เขาก็ขายหุ้น
ค่ะ
เพราะเขาต้องการศูนย์เพราะเขามีหน้าที่ทำให้สภาพคล่องเกิดในในประเทศอันนี้กลุ่มหนึ่งเราไม่พูดเราก็เขามีหน้าที่ทำแบบนั้นนะฮะเราดีกว่าที่เป็นนักทุนรายย่อย
อืม อืม
เรามีหน้าที่ทำอะไรเราเป็น speculator แน่นอน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้น เมื่อเราเป็น speculator เนี่ย เราก็เราต้องเข้าใจว่า TFEX ก็คือการพนัน
ค่ะ
มันคือการพนันนะการพนันแต่มันไม่ใช่การพนันที่แบบว่า สุ่มเสี่ยงเข้าไปเล่นการพนันหรือเข้าไปในบ่อน
ค่ะ
เข้าไปในบ่อนเล่นการพนันเนี่ย ก็คือยังไม่เราไม่เคยได้ยินที่ไหนว่าบ่อนไหนล้ม เราเคยจะได้ยินว่าคนที่เข้าบ่อนน่ะเจ๊ง
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นนักลงทุนรายย่อยแล้วเข้ามาเล่น TFEX เนี่ยเราก็มาเล่นการพนัน แต่มันเป็นการพนันที่มีวิธีเอาชนะได้
อืม
นะครับ ถ้าเรามีระบบเทรดและมีวินัยที่ดี
ค่ะ
มันดีกว่าการเล่นหุ้นอีก
อืม
มันดีกว่าการเล่นการพนันอีก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าคุณหาระบบเจอนะครับ คุณมีวินัยนะครับ คุณสามารถนะครับที่จะเอาการเทรด TFEX เนี่ยเป็นอาชีพคุณได้เลย นะครับ เพราะอะไร เพราะคุณไม่ต้องไปถาม ถ้าคุณอยู่ในตลาดหุ้น ถ้าคุณอยากเล่นหุ้นปั่นและกำไร คุณต้องไปถามคนปั่น
ค่ะ
แต่ TFEX เนี่ยคุณไม่ต้องถามเลย
อืม
เนื่องจาก TFEX เป็นเซ็ตห้าสิบเนี่ยมันไม่มีใครปั่นได้ ยาวๆนึกออกไหมครับไอ้ปั่นสั้นๆอาจจะได้แต่ยาวๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีระบบเครื่องมือดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะ
ค่ะ
มีรายได้นะครับ ประกอบอาชีพคือการเทรด TFEX เนี่ย
ค่ะ
ได้
อืม
นะครับ มันไม่ได้เล่นที่ตลาดเดียวนะครับ ตลาดที่เมืองนอกที่ไหนก็เล่นได้ทั้งหมด
ค่ะ
มีทั่วไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น TFEX ก็คือการพนัน ที่สามารถมีวิธีเอาชนะได้นะครับ ถ้าเรามีระบบที่ดีและเรามีวินัย
ที่ดี ในการลงทุน
ใช่ อันนี้เป็น
ค่ะ
mindset ทุกต้องเชื่อก่อน เพราะได้แค่บรรทัดแรกเราต้องรู้ เราก็คือว่าหนึ่งเราเราเชื่อมันเป็นการพนันหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราเชื่อมันเป็น hedging อ่ะมันผิดแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าเราเอามาใช้เป็น speculate
ค่ะ
เราเป็นมาการเก็งกำไรเราไม่ได้เราไม่มีความจำเป็น
ค่ะ
เราย่อยเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาไว้มา hedging นะครับ เพราะเราสามารถขายหุ้นภายใน
ค่ะ
ห้า นาทีเนี่ยนะครับ หมดพอร์ตแล้ว
อืม
นะครับ อันแล้วอันที่สองก็คือมันมีวิธีเอาชนะได้
ค่ะ
นะครับ โดยมีระบบเทรด เราต้องเข้าใจมันมีระบบเทรด ไม่ใช่เพราะนั้นเราเข้ามามาเล่น TFEX ไม่ใช่ให้ short ตรงไหน long ตรงไหนระบบก็ไม่มี
ค่ะ อืม
นะครับ แสดงว่าเราเชื่อเราเชื่อผิดนะเพราะเพราะ
ค่ะ
mindset คือความเชื่อ เราเชื่อผิดว่า TFEX เข้ามานะฮะถ้ารู้ว่า short ตรงไหน long ตรงไหนเนี่ยก็ชนะได้ไม่ใช่
อืม
แล้ว TFEX มันมีระบบของมัน มันมีวิธีการเล่นของมันนะครับ บางคนก็จะไป spread square กับ TFEX เนี่ยไม่มีทางเล่นไม่ได้ TFEX ต้องมีวิธีการของมันโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ TFEX นะครับ
ค่ะ
mindset อันที่สองของ TFEX mindset อันแรกก็คือต้องเชื่อว่าเป็นการพนันก่อนนะ mindset อันที่สองก็คือ
ค่ะ
ไม่ใช่รวยเร็ว การเล่น TFEX ต้องรวยช้าๆถูก
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บจะรวยง่ายๆเร็วๆ ไม่ใช่
ให้คุณเก่งขนาดไหนด้วย คุณต้อง mindset ของคุณก็คือว่าต้องค่อยๆรวย
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่า TFEX เป็นการเล่นโดยมีอัตราทด
ค่ะ
อัตราทดคืออะไรครับ ก็คือว่าคุณเอาเงินร้อยบาทไปซื้อหุ้น ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
แต่คุณใช้เงินสิบบาทเนี่ยซื้อหุ้นร้อยร้อยบาทในตลาดหุ้น
ค่ะ อืม
มันมีอัตราทดคือเท่าไหร่ฮะสิบเท่า
มี leverage นะคะ
อ่า leverage สิบเท่า
แล้วก็มีความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นน่ะเราไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินทั้งหมด แล้วเล่นตามตาม margin ที่เรามีอยู่
ค่ะ
นะครับมันมีอัตราทดคือเราเราได้สักครึ่งหนึ่งเราก็เล่นสักครึ่งพอร์ตก็พอละใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าถ้าเรา
เราไม่ต้องเอาเงินร้อยมาเล่นเราเอาเงินแค่ห้าสิบมาเล่น
ค่ะ
นะครับแต่เรามีเงินอยู่ร้อยนะเราไม่จำเป็นต้องเล่นหมดเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรวยเร็ว
แต่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราอาจจะบอกว่างั้นเราขอแค่สองเท่าก็พอ
ค่ะ
นะครับเรามีร้อยเราเล่นแค่ยี่สิบก็พอแต่เรามีเงินอยู่ร้อยหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดแบบนี้ได้มันจะค่อยๆรวย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าถ้าเราเล่นหุ้นเนี่ยนะครับเท่ากับว่าเรามีเงินเราก็คืออ่ามีเงินเล่นหุ้นได้สองเท่ามีเงินร้อยบาทเราซื้อหุ้นสองเท่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรายังมีเงินสำรองอีกแปด แปดเท่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าเกิดอันแรกมันพลาดไปมันยังมีแก้ตัวนะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องมีแบบนี้เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาแล้วเก่งเลย มันต้องเรียนก่อนและค่าเรียน TFEX แพงมาก
ค่ะ
จากตลาดเนี่ยนะแพงมากเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงแพงนะครับเพราะฉะนั้นอันที่สอง
ค่ะ
mindset ที่สองก็คือว่าต้องค่อยๆรวย
ค่ะ
เล่นช้าๆแล้วมันจะรวยเองนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องไป click to win ก่อนสักปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเอา margin เข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยเพิ่มมาเป็นห้าสิบขอแนะนำว่าอย่าเกินห้าสิบ
ค่ะ
นะครับจะไม่เสียหายนะครับ
อ่า อันนี้เป็น mindset ข้อที่สอง
ข้อที่สามนะครับต้องชนะด้วย
ค่ะ
บี ที เอส
คืออะไรคะ
Big Trade Size
อืม
ไม่ใช่เทรดทุกวัน
หมายความว่าเทรดทีหนึ่งนี่คือ
คือเวลาเทรด TFEX เนี่ยนะครับจอร์จโซลอสบอกว่าเขาทุบค่าเงินปอนด์นะฮะเขาบอกว่าอีกห้าสิบปีเจอกันใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งที่เขาทุบค่าเงินปอนด์ครั้งนั้นไปเนี่ยเขาได้กำไรจากการ short เยอะมากนะฮะ
ค่ะ
คือคือใช้ทั้งอีกสามสิบชาติก็ไม่หมด
อืม
เพราะนั้นเราก็รู้แล้วว่าหลักของการเล่น TFEX ไม่ใช่ไปเทรดทุกวัน
ค่ะ
แต่ short ใหญ่ๆอ่ะต้องมีเราเสมอ
อย่างเช่น
อย่างเช่นมันจะลงร้อยจุด
ต้อง short เลย
ต้อง short ในจังหวะที่อันนี้ระบบจะบอกเราว่าตัวนี้ต้อง
ค่ะ
short
ค่ะ
หรือว่าจังหวะนี้ต้อง long
อืม
เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อสามต้องชนะด้วย
ค่ะ
บี ที เอส
ค่ะ
ไม่ใช่เทรดทุกวันแต่วันนี้ คน
Big Trade Short
Big Trade Short หรือ Big Trade Big Big Trade Size ในการเทรดนะครับแต่วันนี้คืออะไรครับเอาเงินมาร้อยหนึ่งเอามาวาง
ค่ะ ค่ะ
margin แล้วเทรด Big Trade Size ทุกวัน
ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายเป็นไงครับหมด
อืม
เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
คือทำปึ๊กทีเดียวนะครับมันจะกลับไปเข้าข้อที่สองว่าช้าๆเห็นไหมครับ
ค่ะ
สมมติว่าตลาดเกิดการ reversal ที่จะขึ้นเราเข้าไป long ตึ้งหนึ่งหนึ่ง
อืม
นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เรามีอยู่เอาว่าสักสิบล้าน
ค่ะ
นะครับขึ้นเรามองว่ามันขึ้นไปได้ร้อยจุดกำไรเท่าไหร่ฮะ
โอ้ ก็เยอะแล้วนะคะ
เยอะมากนะ
เพราะมี leverage ด้วย
สิบล้านนี่ leverage เยอะมากนะครับแค่ครึ่งเดียวก็พอละแค่ห้าล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่า ก็คือแบบ ต่อย ไม่ต้องต่อยที
ใช่
แต่ต่อยทีนึงให้หนักๆ
ถูกต้อง
นะคะ
เวลาขาลงนะครับ short ตึ้งทีเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ แล้วก็เป็นไงครับแล้วก็
รันไป
run ไป
ค่ะ
คือต้องหา short ใหญ่ให้เจอตราบใดถ้ายังหา
ค่ะ
short ใหญ่ไม่เจอ หรือเจอแล้วไม่กล้าทำอย่าเพิ่งเล่นเยอะ
ค่ะ
คุณจะเสียอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมี mindset ที่ถูกต้องนะครับว่าไม่ใช่เทรดทุกวันแล้วรวยเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องนานๆเทรดทีแต่เทรดหนักๆนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเกิดจากประสบการณ์ของคุณก่อนที่คุณกล้าทำ short เล็กๆก่อนนะฮะ
ค่ะ
พอคุณทำไปนานๆคุณจะอ๋อตลาดแบบนี้จังหวะแบบนี้มันใส่ใหญ่ได้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักหลาย ๆ อย่างนะครับ ต้องมีระบบเทรดซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะฮะ
ค่ะ ระบบเทรดจะต้องเป็นยังไงคะ
ก็คือ mindset ที่ดีก็คือว่าไม่ใช่เทรดแบบซี้ซั้ว
ค่ะ
mindset ที่ถูกต้องก็คือต้องมีระบบที่ดีในการเทรด
ค่ะ
ถ้าไม่มีระบบที่ดีนะ อย่าเล่น TFEX
อืม
อย่าคิดว่าไปฟังวิทยุให้ short ให้ long ตรงไหน เออ คนนี้เก่งนะ ไปทำตามเขาคุณเจ๊งอย่างเดียว
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้นะครับ คุณต้องมีระบบเทรดนะครับที่ใช้ได้ ระบบเทรดอาจจะไม่ต้องเหมือนผมก็ได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวของคุณนิพนธ์มีระบบเทรดเป็นสูตรยังไงบ้างคะ
ผมมีระบบเทรดเป็นสูตรเลย สูตรแรกของระบบเทรดผมก็คือเทคนิคใช้เทคนิคเทรดอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ปิดหูปิดตาไม่ฟังข่าวไม่ฟังอะไรทั้งนั้น จะอเมริกาจะประกาศอะไรจะประชุมอะไรไม่สนใจทั้งสิ้น
ดูเทคนิคอย่างเดียว
ใช้ดูเทคนิคอย่างเดียว
ค่ะ
อันที่สองระบบเทรดนะครับ อันที่หนึ่งระบบเทรดประกอบด้วยสามส่วน ส่วนแรกคือ technical analysis นะครับ
ค่ะ
อันที่สองของระบบก็คือ money management
ค่ะ
money management ก็คือ บอร์ดล็อตที่เทรดเนี่ยนะครับ big trade size small trade size ระบบต้องจัดให้ดีเลยว่าช็อตนี้จะทำเท่าไหร่
อ่า ค่ะ
นะครับช็อตนี้ระหว่างทางเล่นไปจะต้องทำเท่าไหร่ อันนี้
อืม
คือ money management ต้องชัดเป๊ะๆนะครับ ข้อที่สามก็คือ psychology ก็คือต้องสอบผ่านเรื่องจิตวิทยาการลงทุน
เป็นยังไงคะ มันต้องมีจิตวิทยาแบบไหนคะ
จิตวิทยาการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นข้อข้อข้อที่สามนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราไล่ไปก่อนว่าไอ้เทคนิคต้องมีอะไรก่อน
ค่ะ
นะครับ อันนี้มันเป็น mindset หมดเลยนะครับ เทคนิคก็คือต้องเชื่อว่า trend is the king
ต้องเป็นเทรนด์
ต้องมีเทรนด์เท่านั้น ถ้าไม่มีเทรนด์คุณเทรด TFEX ไม่ได้ คุณต้องหยุดเทรด
สมมติว่า SET sideway อยู่ช่วงนี้
อ่าคุณไม่ต้องเล่นเลยตรงเนี้ย คุณเล่นไปคุณก็มีแต่เสียก็เสีย
ถ้าจะเล่นก็ต่อเมื่อเทรนขาขึ้นหรือขาลง
นะครับ มันมีเทรนด์ มองได้ร้อยจุด มองได้ห้าสิบจุด
แบบนั้น
ต้องเป็นเทรนด์ยาวอะนะ
ค่ะ
หรือจะลงได้เยอะๆเนี่ยคือค่อยเล่นนะครับคือต้องมีเทรนด์ต้องเชื่อว่า trend is the king
อ่าเทรนขาขึ้นขาลงแบบนั้น ค่ะ
นะครับ อันที่สองนะครับ ก็คือ reversal is king of the king
โอ้โห ยิ่งกว่าอีกเหรอคะ
ใช่ถ้าคุณสามารถทำ big trade size ได้ที่จุด reversal
จุด reversal คือ
จุดกลับตัวขึ้น
จุดกลับตัวของกราฟ
อ่าสมมติว่าเราลองที่ตอนเซตหนึ่งสามเจ็ดห้านะฮะตัวแปดร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปพันหนึ่ง
อืม
เยอะนะครับ อันเนี้ย
ค่ะ
big trade size จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รู้จัก reversal นะครับ
จุดกลับตัว
ใช่ คุณต้องมาทำตอนที่มีเทรนด์ trend is the king ก็คือตอนที่มัน
ค่ะ
break trend แล้วมันเหลือน้อยละ
อืม
นะครับ แต่ถ้าคุณรู้จัก
ค่ะ
reversal นะครับ มันเป็น king of the king อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ของการเล่น TFEX
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจุด reversal เนี่ยเป็นจุดที่คุณต้องทำทุกครั้ง เป็นจุดที่น่ากลัวมาก ไม่ว่าขาขึ้นขาลง
ค่ะ
คือ ถ้าจะ long เนี่ยมันเหมือนกับมันจะลงต่อ
ค่ะ
ถ้าจะ short มันเหมือนจะขึ้นต่อ
อืม
ซึ่งคุณต้องฝึกจนทำให้ได้ คุณต้องเชื่อให้ได้ว่า คุณต้องทำตรงจุด reversal ให้ได้ก่อน
ค่ะ
แล้วคุณถึงจะเล่น TFEX และชนะ
อืม
แต่ตรงจุดที่ reversal ทุกครั้งถ้าคุณทำไม่ได้นะ คุณอย่าเล่น
ค่ะ
TFEX นะฮะคุณมาเทรดทุกวันนะ
ค่ะ
เทรดให้ตายก็ไม่รวย
ค่ะ
ผมผมแนะนำว่าเอาเงินบริจาคมูลนิธิรามาธิบดีเลย มันหมดแน่นอน
ไม่ต้องไปบริจาคในตลาดนะคะ
ไม่ต้องครับบริจาคแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ มาดูที่เรื่องจิตวิทยากันหน่อย
เพราะฉะนั้นมี
ค่ะ
เทคนิคยังไม่จบข้อที่สามจุดเข้าทำคุณต้องแม่น
ยังไม่จบ ค่ะ
ข้อที่สี่คือ stop loss
ค่ะ
คุณต้อง stop loss ทุกครั้งที่มัน stop loss
เราต้องมีจุด stop ของเรา
จุด stop มันมีอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณต้องทำตามมัน มันบอกให้
ค่ะ
stop loss ก็ต้อง stop loss
อืม
แนวรับแนวต้านต้องเพ
ค่ะ
นะครับ stop loss กับแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณต้องหาให้เจอนะครับ
ค่ะ
ข้อที่ หก ก็คือ time frame ที่คุณใช้ควบคุมในในระบบเทรดของคุณ
ค่ะ
คุณใช้ time frame เท่าไหร่ สิบห้า
ค่ะ
นาที ห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที
ค่ะ
ใช้ daily chart แล้วแต่คุณต้องไปหาให้เจอว่า time frame พวกนี้มันเหมาะกับตราสาร TFEX เนี่ย
ค่ะ
อันไหนเหมาะกับทองคำอันไหนเหมาะกับน้ำมัน
ค่ะ
อันไหนเหมาะกับเทรดอ่าเทรดอ่า
ค่ะ
forex
ค่ะ
คุณต้องหาให้เจอ ถ้าคุณหาเจอเมื่อไหร่นะ ระบบเทคนิคจะสมบูรณ์
ค่ะ เห็นคุณนิพนธ์ดูหลายจอมากไม่รู้ว่า time frame อะไรบ้างคะ
อ่าผมดูสาม time frame
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ต้องรู้หรอก time frame อะไร
ค่ะ
นะฮะไม่ต้องรู้ว่าผมรู้ time frame อะไร แต่
ค่ะ
time frame ของผมเนี่ยเป็น time frame ที่เหมาะ
ค่ะ
กับ TFEX
ของของคุณ
แต่ทองคำเนี่ยผมก็จะอีก time frame หนึ่งแต่น้ำมันผมอีก
ค่ะ
time frame หนึ่งไม่เหมือนกัน
อ๋อ มีสูตรส่วนตัว
ใช่มีสูตรส่วนตัวนะครับ
ยังไม่เปิดเผยนะคะ
ไม่เปิดเผยนะฮะ
ค่ะ
อ่าคราวนี้พอพอไปถึงเรื่องเทคนิคแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณมีเทคนิคเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
จากร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เป็นเซียนเทคนิคมาเลยไปเรียนมาทุกทุกแล้วมีระบบเทรดที่ดีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสชนะใน TFEX แค่ สามสิบ
อีกเจ็ดสิบล่ะคะ
ที่ผมพูดนี่คือ mindset นะ คุณต้องเชื่อว่าที่ผมพูดให้มันจริง
ค่ะ
อีกเจ็ดสิบ
อืม
เดี๋ยวมันจะมาอีกสักสองระบบนะคือ money management กับจิตวิทยาการลงทุนไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ข้อที่ต่อไปนะครับ ก็คือ up trend
ค่ะ
นะครับ up trend เนี่ยนะครับ ในในแนวโน้มที่คุณควรจะเล่นเนี่ย up trend เนี่ยง่ายสุดแต่ช้าเห็นไหมครับ ในใน mindset ข้อที่สองบอกให้รวยช้าๆ
ค่ะ
คนเข้าใจว่าเล่นขา short เนี่ยคือขาลงและชนะจริง ๆ แล้วคนที่เล่นขา short เนี่ยชนะมีไม่กี่คนนอกจากเจ้า
อืม
เรากำลังพูดว่าเราเป็นรายย่อยนะคุณเล่นเจ้าเนี่ยเขาสามารถที่จะดึงเซตไปเด็ดเซตมาในระดับร้อยจุดได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเนี่ยเขาสามารถเล่นขา short ได้
ค่ะ
แต่เราเล่นเนี่ยนะไม่มีทางเลย
ค่ะ
มันจะเหวี่ยงมาก
ค่ะ
มันจะไปผลกระทบกับระบบอันที่สามคือระบบของจิตวิทยาการลงทุน
อืม
มันจะเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเล่น TFEX แล้วรวยนะครับ
ค่ะ
เล่นขา long ฮะ
ค่ะ
เล่นขา long เพราะว่ามันจะค่อยๆขึ้นช้าแต่ชัวร์มันเข้าเข้าไปอยู่ที่สูตรของ
ช้าแต่ชัวร์
TFEX
ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่เล่นเล่น TFEX เป็นไงครับ ชอบเล่นขา short เพราะอะไรครับ
ค่ะ
เพราะเป็นคนขี้กลัว
ค่ะ
พอ short ปั๊บลงไปได้ยี่สิบจุดสามสิบจุดปิดเลย
ค่ะ
เออ มันสบายใจ แต่สุดท้ายเป็นไงครับเจ๊งฮะ
ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้ต้องอันที่สองก็คือถ้าเป็น
ค่ะ
downtrend ต้องควบคุมความโลภกับความกลัวให้ดี
เพราะว่า
เพราะว่ามันเร็วและแรง
ค่ะ
มันลงไปสามสิบเด้งไปยี่สิบขาลงนะครับ ลงไปห้าสิบเด้งขึ้นมาอีกสามสิบซึ่งขาขึ้นไม่ใช่มันขึ้นทีละห้าจุด
ค่ะ
พอเลย reversal ไปแล้วจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันจะแตกต่างกันมา เพราะว่าขาลงมันจะทำให้เราเป็นไงครับ ปั่นป่วน
ค่ะ
แล้วกำไรยากมาก
อืมจะยังไงดีนะ
นะครับ
จะยังไงดีนะ
ใช่
จิตใจก็หวั่นไหวตลอดนะคะ
อันที่สามก็คือขา sideway
ค่ะ
ถ้าเป็น sideway trend นะครับเขาเรียกจุดคืนทุน
ค่ะ เป็นยังไงคะ
คุณเล่น TFEX มาในขาขึ้นหรือขาลงคุณได้พอคุณเจอ sideway นะ คุณจะคืนทุนหมด
ค่ะ
คุณจะมาเสียตอน sideway
เพราะฉะนั้น
เพราะคุณจะเวียนหัวกับมัน
ไม่มีเทรนด์ก็ไม่เล่นดีกว่านะคะ
ไม่ต้องเล่นเลย นะครับ เพราะว่าคุณเสียในในใน sideway มัน sideway อยู่เนี่ยนะครับ พอคุณหัวเสียไปสักสี่ห้าช็อตนะ
ค่ะ
มันก็เกิดมีเทรนขึ้นมา
อืม
มันก็ทำให้คุณไม่ไปทำตามเทรนอีก
อืม
เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่อ่า
ค่ะ
mindset คุณต้องเข้าใจตามที่ผมบอกเนี่ยมันจะไม่ผิด
แล้วก็รอจุดกลับตัวดีกว่า
ใช่
ค่ะ อ่า ได้ได้ big short ด้วยนะคะ
แต่ในแต่ในเทคนิคนะมันจะมีบอกนะครับ ว่าคุณทำ
ค่ะ
pull back ตรงไหนหรือ throw back ตรงไหนเลยนะครับระบบจะต้องมีครบหมด
อ่า อันนั้นก็ต้องไปเรียน
อันนี้ต้องไปเรียนนะครับ
เรียนเพิ่มเติมนะคะ ถัดมาค่ะ
ต่อไปเรื่อง money management
ค่ะ
ก็คืออย่าพลาด big trade size
ค่ะ
นะครับ ถ้ายังทำไม่ได้อย่าเพิ่งเล่นมาก
ค่ะ
big trade size หมายถึงการเทรดระดับใหญ่
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของของเงินที่เรามีอยู่
ค่ะ
นะครับ เป็นช็อตใหญ่ๆเลย สมมุติว่าวันนั้นลงไปเซตหนึ่งสามเจ็ดห้าลงมาแปดเจ็ดศูนย์ปั๊บเข้าไปที่แปดร้อยลองเข้าไปเลยพันสัญญาแบบนี้เล่นแบบนี้ถึงจะรวย
ค่ะ อืม
แต่คนทุกส่วนใหญ่ทำไม่ได้ กฎมันบอกว่าถ้าคุณยังทำไม่ได้ คุณก็อย่าเพิ่งเล่นเยอะ คุณก็เล่นสัญญาหนึ่งสองสัญญาไปก่อน
ค่ะ
จนคุณทำได้ บางครั้งคุณคิดว่าคุณทำได้นะ
แล้ว
แต่ถึงเวลามันจริง ๆ นะ มันจะทำไม่ได้
อืม
นะครับ
ค่ะ มันก็ไม่ง่ายนะคะ
มันยากไงฮะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าใครทำได้แล้วมันรวยจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
มันรวยกว่าเล่นหุ้น คนเล่น TFEX แล้วจะไม่กลับไปเล่นหุ้นอีก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าอะไรครับ หุ้นตัวไหนอะตัวไหนตัวไหนอะไอ้นี่ไม่ไม่ไม่ต้องสนใจอะไอ้ตัวเนี้ยมันมีทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
มันเล่นได้ทุกวันเลยนะครับ มันมีขึ้นมีลงทุกวันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่อง Big Trade Size เนี่ยต้องต้องอย่าพลาด Big Trade Size นะครับ
ค่ะ
มี เจ็ด ข้อแล้วนะเจ็ดข้อนี้ต้องทำให้ได้หมดนะ
ค่ะ
ข้อที่ แปด ก็คือ psychology
ค่ะ
ต้องเข้าใจนะครับ mindset ที่ถูกต้องก็คือ TFEX มาเล่นกับใจเรา
อืม
มาเล่นกับความกลัวความโลภของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ break out เนี่ยมันมีแค่ในในที่คุณจะ break out แล้ววิ่งตามไป follow อ่ะ follow short หรือ follow long นะครับทั้งขาขึ้นขาลงมันมีแค่สองครั้ง
อืม
ในผมยกตัวอย่างว่า แนวโน้มขึ้นมันหกเดือน
ค่ะ
ในหกเดือนเนี่ยมันมีเทรดอยู่ก็ประมาณสักร้อยยี่ ประมาณสัก ร้อยวันร้อยยี่สิบวัน
ค่ะ
ในร้อยยี่สิบวันเนี่ยคุณแค่ follow ในแค่สองครั้งเอง
ค่ะ
นอกนั้นมันเป็นย่อ long
ค่ะ
ไม่มีการ follow long ตรงไหนอีกเลยมีแค่ตอน break out อย่างเดียว
อืม
นะครับที่คุณทำ big trade size ได้นอกนั้นย่อ long คุณไม่ต้องหรอกวันนี้มันวิ่งขึ้นไปแรงๆคุณไป long คุณติดตลอดหรือว่ามันมันเด้ง
อืม
short นะครับพอมันลงไปปุ๊บคุณก็ไปตาม
ค่ะ
follow short ไม่มี มันมีแค่สองครั้งแค่นั้นในขาลง
อืม
ขาลงถึงว่าตลาดลงปีนึงนะครับก็มีแค่สองครั้งเอง นอกนั้นเด้งแล้วถึง
อืม
short
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นไซโคก็คือว่าเราทำตอนไหนตอนที่กลัว ตอนที่เรา short เนี่ยก็คือเรากลัวมันขึ้นเนี่ยเราต้องกล้า
ค่ะ
short แต่ตอนที่มันลงเราต้องกลัวอะไรครับกลัวมันลงไปอีกเนี่ย
ค่ะ
เราก็คือต้องกล้า long
อืม
นะครับ คนส่วนใหญ่อะจะทำไม่ได้จะรอให้ตลาดแน่นอนแล้วก่อนแล้วเข้ามาเทรดไม่มีทาง
ค่ะ
impossible นะครับผมแถมให้นิดนึงถ้าวันไหนคุณรู้ว่าคุณเล่นกับเจ้าเมื่อไหร่นะคนอื่นตายหมดแล้วคุณอย่าเล่น TFEX นะคุณเสียอย่างเดียว
ค่ะ อืม
นะครับ คือตลาดที่ซบเซานะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เราได้เราได้เราได้จากเทคนิคมาสามสิบ
ค่ะ
แล้วเราได้จาก Money Management มา
เท่าไหร่คะ
สามสิบ
สามสิบเป็นหกสิบ
อีกสี่สิบอยู่ที่ psychology ตรงนี้ที่คนส่วนใหญ่นะครับสอบไม่ผ่านเรื่อง
ค่ะ
TFEX ก็คือกลัว กับโลภ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ย มันเป็นเสน่ห์
ค่ะ
อย่างมากเลยของ TFEX
ค่ะ
นะครับที่ทำให้คนเนี่ย เขาสามารถร่ำรวยจากความโลภความกลัวของคนเนี่ยได้จากการเล่น TFEX เนี่ย นะครับโดยเฉพาะคนที่เขาเป็นเจ้านะครับ
ค่ะ
แล้วมันมีอะไรบ้าง psychology ที่คุณต้องเข้าใจนะครับมีอยู่สามเรื่องสำคัญของ TFEX นะฮะอันแรกคือ disposition effect คือกลัวกลัวขาดทุน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ กลัวขาดทุนนะครับอันที่สอง trying to break จะเอาคืนเพราะ TFEX เวลาโดนทีปั้งโดนทีหน้ามืด
ค่ะ อืม
จะเอาคืนตอนนั้นเลย นะครับก็งงแล้วจะ short หรือจะ long นะครับก็พยายามจะเอาคืน
ค่ะ
เสียไปสิบสัญญา พอจะเอาคืนอัดเข้าไปเป็นยี่สิบอัดเข้าไปเป็นสามสิบอัดเข้าไปเป็นห้าสิบไม่ได้กลับมาดูว่ามัน big trade size หรือ small trade size นะครับก็จะโดนเข้าไปนะครับอันนี้เขาเรียก trying to break คือ จะเอาคืนนะครับอันที่สามก็คือ
ค่ะ
over confidence เหตุชนะมั่นใจฉันเก่งนะครับ
ค่ะ
ไปแบบโม้ไปจะไปสอนเปิดตำราสอนเลยนะ ไม่มีทางนะครับ Overconfidence จะทำลายทุกอย่างเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่คุณคิดที่คุณชนะนะเทรด TFEX ชนะนะให้คุณตบตัวเองลงมาว่าอ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาของการเทรดคือมีชนะแล้วก็มันก็มีแพ้ซึ่งเราเคยผ่านมาแล้วนะครับ
ค่ะ และสุดท้ายค่ะ
เทรดทุกวันคือต้นทางของความล้มเหลว
ค่ะ
อันนี้ต้องเชื่อเลยว่าเป็นอย่างจริงๆถ้าไม่เชื่อก็ไปลองทั้งเก้าข้อ
ค่ะ
นะครับว่าเนี่ย mindset คือความเชื่อหรือกรอบความคิดที่คุณต้องกำหนดก่อนที่คุณมาเล่น
ค่ะ
TFEX เนี่ยคุณต้องมีเก้าข้อเนี่ยครบ
ค่ะ
นะครับถ้ามีไม่ครบเอาเงินไปบริจาคนะฮะ
ค่ะ
ที่มูลนิธิรามาธิบดีนะครับได้บุญ
ค่ะ
เพราะมันเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือมันเหมือนกันที่คือเงินของคุณมันไปอยู่ที่คนอื่น
ค่ะ
นะครับแต่ไปอยู่ที่มูลนิธิรามามันได้ช่วยเหลือคนอื่นมันได้บุญนะครับแต่มาบริจาคในตลาดหุ้นเนี่ยใน TFEX นะครับในอัตราส่วนของการเล่นหุ้นเขาบอกว่าหนึ่งต่อสิบ
ค่ะ
แต่คนชนะใน TFEX หนึ่งต่อพัน
อืม ฟังแล้วก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมทั้ง
นะครับ
Technical Money Management แล้วก็จิตวิทยาด้วยนะคะทั้งสามส่วน
ใช่ เล่นหุ้นหนึ่งต่อสิบ
ค่ะ
หนึ่งคนไปกินคนจากคนเก้าคนมาแต่ TFEX หนึ่งต่อพันใช่ไหมคุณกินกี่คนอีกเก้าร้อยคนแล้วคุณรวยไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันยากมากที่ใครจะทำได้
ค่ะ ค่ะ
มันรู้อ่ะ <coughs> มันรู้แต่มันรู้ไม่ครบ <coughs> แต่วันนี้ฟังเทปนี้แล้วนะรู้ครบแล้วแล้วกลับไปไปดูว่า mindset ของเราอ่ะเก้าข้อครบไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ครบทำไมครับถอย
ค่ะ
ถอยออกเลย
ค่ะ
อย่าทู่ซีเล่นเลยมันได้แค่ความมันแต่มันเสียเงิน
อ่า ค่ะ
นะครับกลับไปตั้งต้นใหม่นะครับไปลงทุนไปเล่นไปไปลงทุนเสร็จลงทุนได้นะครับลงทุนในหุ้นได้เก็งกำไรในหุ้นเป็นนะครับแล้วค่อยมาเล่นหุ้นปั่นชนะแล้วค่อยกลับมาเล่น TFEX เล่น
ค่ะ
TFEX ชนะค่อยไปเล่นทองคำ
ค่ะ
เล่นทองคำชนะค่อยไปเล่นน้ำมัน
ค่ะ
เล่นน้ำมันชนะค่อยไปเล่น forex เป็น step นะครับไม่ใช่เล่นหุ้นขาดทุนเงินหมดเงินหมดก็ไปเล่น TFEX เงินเหลือน้อย TFEX ก็ไปเล่นทองคำไปเล่นน้ำมันเพราะเลเวลเลทมันสูงขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ
ค่ะ อ่าวันนี้
ก็ฝากไว้นะครับว่าเรื่อง mindset หรือหรือกรอบความคิดหรือความเชื่อที่ถูกต้องในการลงทุนในตราสารต่างๆเนี่ยต้องถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องนะครับเสียหายแน่นอน
ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้ไอเดียมากมายเลยนะคะ
นะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ